สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Minecraft กันอีกรอบหนึ่งนะ เริ่มคลิปได้ เริ่มกันเลย ตัวเริ่มคลิปใหม่ อยากใช้มันนานไม่ได้ใช้ เปิดเสียงให้สุด กรุณาเบาเสียงคลิปด้วยนิดนึง
นี่อย่ามานี่คุณอัดคลิปอยู่ไอ้นี่
โอเคเรียบร้อย โอเคเข้ามาต่อ ขอหมอนหน่อยใบหนึ่ง ขอหมอนหน่อย หมอน ขยับไปหน่อย พื้นที่ไม่ว่างพอจะเล่นนะ เข้าไปหน่อยก็ดีนะ ก็เราจะมาเล่น Minecraft SAO นะฮะ เป็น part ที่2แล้ว เฮ้ย เจสซี่ร่างไหนเนี่ยเจสซี่ร่างไหนดูเหมือนผู้หญิงมากเลย
เล่น
คุณรู้ไหมครับว่าจะมีคนคนหนึ่งที่มันต้องไปอยู่หลังป้ายนั้นเป็นประจำอะ
ภาคเนี่ย เล่นภาคที่ไหนฮะ
ภาค8มันจะอยู่หลังป้ายเนี่ย มันจะอยู่ตรงบ้านเนี่ยเป็นประจำอะคือจะมีคนคนหนึ่งอะมันก็ว่าสิ่งสถิต
เอ้าผม
ผมชอบเล่นภาคนี้มาก เพราะมันมีไอ้ไดมอนด์ที่ชอบปีนบันไดนี้ ซึ่งผมก็ตีมันได้แบบสบายสบาย เฮ้ย เขาเรียกว่าไม้ช็อตยุงอะ ไม้ช็อตยุงเหรอโอ้ไม้ช็อตยุงไม้ช็อตยุงย่องแล้วมันจะดีอะไรมันจะดีอะไรมันจะดีอะไรเวลาเราฆ่าคนได้แล้วก็จะได้ยา speed หรือว่ายาวิ่งเร็วนั่นเองนะซึ่งผมก็เคยฆ่ากอบเพชรด้วยดาบ ไม่ไหวไม่ไหวก็จะ คิดว่าย่องแล้วมันจะดีขึ้นมาหรือมันไม่ได้ดีขึ้นมาเลยมันไม่ได้โอ้โหมันไม่ได้ สงครามไม้ช็อตยุงเลย
ให้เข้าไปแจมด้วยดิฮะ
สงครามไม้ช็อตยุง
คุณอยู่ไหนเอ่ย
เดี๋ยวก่อนนะ ผมเข้ามาปุ๊บผมจะปีเอ้ยหลุดอีกแล้วต้องเข้ามา คนวิ่งขึ้นคุณนะโอ้ยคนอับดันนตีวิ่งขึ้นมาที่บันไดด่วนฮะ
อุ้ยอุ้ย
เอาไปดูจะไอ้ไดมอนด์อย่าตามมาอย่าตามมาไอ้ไดมอนด์เสียวอยู่ เสียวเว้ยไดมอนด์อย่า
อุ้ย อุ้ยฆ่าแม่งดิฆ่าไอไดมอนด์ดิ
จะ ผมวาร์ปหนีทัน
เจ้ฆ่าไอไดมอนด์
โอ้ทางนั้นเป็นที่หลบชั้นดีอะที่หลบชั้นดีอะ ฮัลโหลเวิลด์
ฉันประตู
ฟุบนี่ที่หลบชั้นดี
ฆ่าไอไดมอนด์มาฮะทีม
เปิดประตูดิ
คุณนะหันมาบนแก๊สฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยคุณนะเห็นผมไหมฮะน่ะ
น่ะ
ตรงไหน
ผมตรงนั้นน่ะนะตรงนั้นเห็นไหมฮะเห็นรายชื่อใครไหมฮะ
น้ำ ปลาเขาเลิกไม่
เห็นฮะ
อยู่ไกลใช่ไหมล่ะฮะ
เนม
เฮ้ย
ปตปีดาปีเดปเตตา
คนอ่านคลิปอยู่มาพูดอยู่ได้คนดู
ปตปตีเป่าเออโอ้โหไม้ช็อตยุงไม้ช็อตยุงเอาไม้ช็อตยุงเอาไม้ช็อตยุง
เนี่ย เอ้ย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  เหลือไปสองแล้ว
คนนั้นไปลุมคนตรงด้านกวดฮะอย่าไปลุมตรงบันไดเลยฮะมันเสียเวลามาก
โอ้
ไม้ช็อตยุงอีกแล้ว ใครเอาไม้ช็อตยุงมาเล่นแบบนี้วะเนี่ยนั่นน่ะ
ไอเดมอนไอเดมอนฆ่าไอเดมอนฆ่าไอเดมอน
ลุม เอ้ยเผลอตีคนอีกแล้ว
อุ้ย ออกเซิร์ฟเลย
ขอโทษทีเดี๋ยวตรงนี้มันจะลุมกันอยู่จะ ยังไม่ทันทำอะไรเลยไอ้สตีบ้าสตีบ้าบอ สตีบ้าบอโอ้โหไม้ช็อตยุงมันกำ
บักสกินอีกแล้ว
ผมเกิดมาปุ๊บตายปั๊บ เขาเรียกว่ากรรมตามสนองหรือเปล่าเนี่ยผมไม่กรรมทำกรรมชั่วอะไรมันเนี่ยโดนไม้ช็อตยุงช็อตเลย
เฮ้ยไอเดมอนเว้ยไอเดมอน
อุ้ยโอ้โหเหมือนกันนะไม่ต้อง
อุ้ย ออกเซิร์ฟอีกแล้ว
มันกดอันนี้อันหนึ่งอันนี้ครั้งหนึ่ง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  เกิดปัญหาขัดข้องทางการถ่ายทำเอ้ย เกิดปัญหาขัดข้องทางการถ่ายทำเยอะเยอะเยอะ เยอะแยะกระแตกกกัก
เว้ยแหลกแหลกแหลก
ผมออกเซิร์ฟแล้วฮะเอ้ย แล้วก็รออีกนานเลยถ้ารอสักครู่เกิดปัญหาขัดข้องในการถ่ายทำเล็กน้อย
เล่นภาค10ดิ
ภาคแปดนั่นแหละดีสุดนรกชัดๆของจริงอ่ะ
กูเล่น
ภาคนี้แหละน่ามันจะมีคนเฝ้ามันจะมีคนเฝ้าบ้านนั้นอยู่ใช่แต่คนเฝ้านั้นหายไปแล้วสงสัยมัน
มันชอบ bug screen อะ ของผมมันชอบ bug screen ของคุณเป็นปะ
ไม่เป็นนะของผม skin หลอก พัมกินคิงคุณต้องดูชื่อฮะ
ผม bug screen แบบว่าคนอื่นมันเป็น skin อะ
เมื่อกี้ผมเห็นคุณตีผมด้วย ปาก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 
แต่ผมยังไม่ได้เข้าเกมเลย แล้วผมยัง
ไอ้ diamond พัม
เอาไอ้มัน bug กลับมาที่เดิมอะ
บักกลับมาที่เดิมไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเพราะผมคือนักสู้ตัวจริง ใช่ไม่เหมือนกับคุณคุณไม่ใช่นักสู้ตัวจริงบักอะไรคุณก็บักแค่นิดเดียวคุณก็ยอมแพ้แล้วใช่ไหม
กูไม่ยอมแพ้เลยนะ เฮ้ยใครวะ
แต่
เอ้ยอุ้ยไอเดมอน
คุณคิริโตะ ผมกำลังสู้กับไอ้ diamond จะไปบา
ไปเจอไอ้ทองเว้ยฆ่าไอ้ทองก่อนมั้ย
ใคร diamond ก็เถอะไม่ไหวเอ้ยฆ่าโอ้ยฆ่า diamond ได้แล้ว
ใครมั่งตีกูวะ
อ้าวโอ้โห อ้าวติดไฟอุตส่าห์ช่วยฆ่าไอ้ diamond นะ โอ้ย ยิ่งกว่าพี่โบ๊ทพี่เป้เจอฮีโร่บายซะอีก คนนั้นผมอยู่ด้านหลัง
เอ้ยเอ้ย ลุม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 เย้
ผมลุมไอ้ตรงบันได
ฆ่าไอ้เดมอนได้แล้วเว้ย
และไอ้ diamond มันโอ้โหผม ว้าไปที่ใบที่อื่น
โอ้โห
ผมต้องจัดการ
เฮ้ยกูต้องเลเวล2นี่เฮีย
คุณอย่าพูดคำหยาบโอ้โห diamond คุณนะอย่าตีผมคุณตีผมทำไม
ไม่รู้กูตีมั่วเลย
เอาเป็นว่าผมจะวิ่งไปตรงบันไดนะคุณอย่าตีผมนะเอ้ยไอ้เสื้อฟ้ามัน ผมวิ่งมาตรงบันไดผมปีนอยู่ข้างบนนะอย่าตีผมนะแล้วผมก็วางมาที่นี่แล้วผมก็ นะผมปีนบันไดอยู่
มีพลังจิตวาร์ปเนี่ย
ผมตีโอ้คุณ
เฮ้ย
เอ้ยโอ้โหมันโอ้เก่งมากใช่ไหมบันไดเอ้ยผมเจอคนล่องหนเมื่อกี้ผมเห็นรองเท้าวิ่ง
เอ้ย เฮ้ยลุม
นานยาล่องหนหมดฤทธิ์ น่ะมีคนล่องหนอยู่ตรงบันไดอ่ะน่ะ
เฮ้ย
ถึงว่ามันตายกันบ่อยโคตรผมต้องปีนไปหนีไอ้ล่องหนก่อนละไม่ไหวไอ้ล่องหนเอ้ยมาทุกด่านเลยทุกภาคทุก ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
เฮ้ยแม่งโปรเปล่าวะ
เออใช่โปรยาล่องหนนั่นแหละเกลียดสุดเกลียดยิ่งกว่าไอ้ diamond เซกอ่ะ เฮ้ย นานกดย่อง
เฮ้ยไอ้บุญ
คนหอมอยู่ข้างบนเห็นไหม มองขึ้นมาสิ ด้านบน
อ๋อตายเลย
นานว่าแล้วไอ้ล่องหน
กี่เลเวล
เจ้าล่องหนเอ้ย ระบายลงตื้อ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 โอ้โหบิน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 ผมบินเนี่ยแหละผมเนี่ยแหละบิน
ใครบินฮะ
เฮ้ยผมเจอของฟรีอะอาวุธฟรี diamond หล่นอยู่ใครโยน diamond มาให้ อย่าตีเขานะใครอยู่ด้านบนบันได
เอ้ย
ไอ้นี่อย่า
ข้ามเว้ยข้ามเว้ย เอาเฮ้ยฆ่าไดมอนด์เฉยเลย
เฮ้ยผมเจอคนอยู่บนแก๊ส มันบินไปแน่เลยฮะคนว่าไหม
หาแม่งโปฮะ เอา
โปรโมชั่นพิเศษ
เอ้ยกลับมาตรงจุดเกิดนะ
ปะตะปะตีป่าตีเดี๋ยวป้าตีเลย ตืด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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แต่ปะตะปีเดี๋ยวป๋าจะตีเลยคุณจะตีผมนะผมอยู่ตรงแถวแถวบันไดไอ้คุณตีผมอีกแล้วคุณ
อะไร
ผมเลเวล2แล้วต้องค่ายเกาะทอง
ผมเลเวล 3
มาค่าย diamond ดีกว่าไอ้ diamond ไอ้ซ่อน ไม่ต่างเลยกับเริ่มต้นใหม่อะคุณผมไม่ตีคุณแล้วนะเอ้ย
ใครแม่งตีกู
ตีพี่ฉันตีพี่ฉันเหรอ ตีพี่ฉันเหรอเดา diamond ฉันจะทำให้ระดับนายลดลงเหลือแค่เกาะหนังแค่นั้น เหลือไม่มีเกาะโอ้โหตีแรงเหมือนกันนะ
จากเลเวล3 เหลือเลเวล1เหมือนเดิมแม่งไม่น่าจะลดเลเวลเลยลดทำเพื่ออะไร
เอ้ย คือมันน่าจะลดสักหนึ่งเลยว่ามันก็ไม่เป็นไรเนี่ยเขาเรียกว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กมันทำให้เรารู้จักสุขสิทธิ์มาก ใช่ไหม diamond เนี่ยจะ นี่ฉัน warp หนีฉัน warp หนีฉัน warp หนี
เอ้ยเอ้ย
ตอนเขาสู้กับ diamond อยู่อย่าตีเขา นี่เขาเองนี่เขาเอง
ไอ้กูเป็นคนฆ่าเว้ย เอ้ยไอหัวทองไอหัวทอง
ไอหัวทองไอหัวทอง ไอหัวทองจะปีนบันไดไปไหนจะปีนบันไดไปไหน
อุ้ยไอไดมอนด์มาตรง
ขั้นต่างหากที่ต้องปีนบันไดอะ ไม่ไว้ใจเลยตรงเนี้ยรู้สึกเหมือนกับมีใครล่องหนอยู่
เดี๋ยวถ้ากูได้ skin เอเลนไททัน
นาน
ได้ skin เอเลน 3D มาบัดนี้กูแม่งตายหมดแล้วเนี่ย
ล่องหนของจริงนะบนบันไดอะอย่าขึ้นไปอะอย่าขึ้นไป ผมนึกว่าบนบันไดจะเป็นที่ที่ออก
ไอ้กงไอ้กงไอ้กงไอ้เลวไอ้เหี้ยเลวไอ้เหี้ยเลว
คน คดโกงเขาเรียกว่าคนคดโกงใครฆ่า diamond ได้ผมให้ดาบเพชรอะเฮ้ยผมฆ่าได้ผมฆ่าได้เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเลวไอ้
ตืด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 
โอ้แม่งเลเวลอื่นหมดแล้วอ่ะดูดิเรามีแต่
ถ้าเกิดว่าเลเวล1ได้ดาบเพชรคุณคิดว่ามันคืออะไรฮะ
ขวานไม้อย่างเดียวเลย เฟี้ยวเลยฮะ
คนเลเวล1ได้ดาบเพชรก็คือโปรโมชั่นพิเศษผมไม่ตีคน สตีฟไปสิ
อุ้ยแม่งตีเกลียดเซิร์ฟเวอร์นี้เพราะแบบเนี้ยแหละไอ้เหี้ยทำไมแม่งตี
ผมไม่เกลียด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 เพราะมันคือนรกของจริงผมชอบสมจริงดิ
เอาเฮ้ย เฮ้ย Slender Man มาโห Slender Man มาตายเลย
น่ากลัวอย่ามองหน้ามันอย่ามองหน้ามัน
เมื่อกี้มองหน้ามา Slender Man
อย่า มองหน้าอย่าฮะ
ผมเห็น Slender Man ตายแล้วมีใครก็ไม่รู้มา
อย่าเอาลูกศรไปชี้หน้ามันเด็ดขาดนะไม่งั้นสวยแน่ไม่สวยแน่ไม่งั้นสวยแน่ นี่งั้นสวยแน่ไม่งั้น
ตีมั่วแล้วตีมั่วแล้ว
รู้สึกเหมือนกับบรรยากาศกำลังสงครามช็อตยุงอ่ะ
ตีมั่วแล้ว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 
ไม่ให้กด respawn
โอ้โหเข็บ
คนในโอ้โหผมเจอพี่แท็กตัวปลอมปีนบันไดอยู่
เข็บ
ขอขึ้นไปสำรวจไอ้ตัวล่องหนก่อนไอ้ตัวยาล่องหนอยู่ไหน
โอ้โหเข็บ เฮ้ย
เฮ้ยมันเห็นใครอยู่
ทีมไอ้สัตว์ทีมไอ้สัตว์ทีม
กดย่องและกินยาล่องหนคิดว่าจะรอดหรือฮะ diamond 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 โอ้โห เร็วดีมากเดี๋ยวก่อนนะ diamond
อุ้ย แม่งเล่นทีเผลออ่ะคิดดูอ่ะ
เฮ้ยผมเจอคนไปตรงลาวาโดดเหรอโดดลงไปสิคิดว่าจะรอดเหรอ
โอ้แม่งเล่นทีเผลอแหละ
คิดว่าจะ
น้อยน้อยน้อย
ไปตรงลาวาดีกว่าไปตรงลาวาดีกว่ามีคนให้ตีเยอะแยะเลยแล้วผมก็ไม่ตกบ่อลาวาด้วย ใช่ไหมสตีฟ
มาดิ
ผมหลบเข้ามุม
ตัวเปล่าฆ่าเกาะกลางได้
ไอ้ diamond ไอ้ diamond ไอ้ diamond ตกไอ้ diamond ตกอ่ะ ไอ้ diamond ไอ้ตกรวมกับ diamond ไม่น่าเชื่อ
อยาก
คนนั้นต้องบ่อลาวมี diamond อยู่ฮะแล้วก็ Slenderman ตกไปแล้วบ่อลาวาเนี่ยเขาลุมกันเยอะมาก
โอ้โห แม่งมาแบบไม่ได้แม่งมาแบบตบหลังไม่ได้ทั้งตัว
ใช่ไหมล่ะฮะ เฮ้ย diamond ฉันอยู่ด้านบนฉันแน่มันดอนตกแล้วใช่ไหม
<laughs> จะโดนพลาดไปหน่อย
ตีเอาโอ้โหเขาเสียสละเพื่อฆ่า diamond ผมรู้สึกภูมิใจในตัวเขา และคุณจะโดนแล้วอีกแล้ว ผมต้องตีเขาตอนตกลาวาพอดีแล้วผมโอ้โห เกือบตกฮะดูเกือบตกมันแบบพาครัวหรือไงเนี่ยพาครัวพาเขา เอ้า ล่องหนบ่อลาวาล่องหนบันไดยังไม่พอล่องหนบ่อลาวาอีกเหรอ ฮะจะเยอะเกินไปแล้วโอ้โห โอ้โหเขาเรียกว่า วัดเซาหลิน
คนเห็นคนพิมพ์ว่าควายหน้าหมาไหม
ไหนฮะ ไม่เห็นนะไม่เห็นทำเป็นไม่รู้ไม่ใช่
เอ้ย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 
คนนะคนห้ามตีให้เขาตกคนตายแล้วฆ่ากรวิชันเหรอ โดนตกลาวา
เพื่อนกู
คือตรงบ่อลาวาไม่มีใครได้เพิ่มเลเวลหรอกฮะตกลาวากันหมด เฮ้ยผมตีคุณอะเจ๋งมาผมตีคนละ
สัตว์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 
โอ้โหคนตีผมก็เด่นเลยอะคนตีผมลอยฟ้าเลย
จะออกไปแต่ก็ฟ้า
อ้าวโอ้ยังรอด
เอ้ยเอ้ยทุกนี่
คุณนะคุณนี่เห็นผมไหมฮะเห็นผมไหมเอ้ย
เอ้ย
ตกแกตีผมเห็นอย่าตีผมนะฮะเนี่ยผมนี่ผมเอ้ยคุณ
เฮ้ย
โดดไปไหนอะผมขออยู่ใกล้ๆคน
ไปทางนั้นนะอุ้ยติดไฟทำไมวะ
โอ้ยติดไฟ คุณจะกับคุณนะผมรออยู่ตรงบ่อลาวานะ
เปลี่ยนจากพี่เป็นโกอะไรเอ้ย
เอ้ยตก
เฮ้ยไอเกาะสู้สู้กับเกาะเดมอนสเลเดอร์แมนไปแล้วสเลเดอร์แมน
โอ้ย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 พี่เกิร์นะ
เอ้ย เอ้ย
พี่เกอร์
ฆ่าไอมอน
ผมจะได้เพิ่ม
จะเอ๊ะ
ผมรออยู่ตรงหล่อลาวานะ
ค่ะ เอ้ยฆ่าเดมอนได้ด้วยอือหือผมเป็นเหมือนรู้สึกว่าผมเป็นวันพันแมนเลยฮะ
โอ้โห เขาโดดมาแล้วโดดมาเอ้ยจะรอดจะรอดเดี๋ยวจะ
คุณฮะเมื่อกี้ผมรู้สึกว่า คุณฮะเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมเป็นวันพันแมนเลย
ใช่ สู้กับไดมอนด์ได้ใช่
ผมตบไอไดมอนด์ทีเดียวตายฮะ
เขาเรียกว่าประวัติ เลยเขาเรียกว่าประวัติการใหม่คุณนะผมเจอคนอยู่ตรงบ่อลาวา
ผม
ผมจะรีบตีมันก่อนที่มันจะโดนไฟไหม้ตายอะไม่งั้นผมไม่ได้เลเวลฟรีนะ ไม่งั้นผมจะเสียเลเวลฟรี
อุ้ย บินเลย รู้สึกว่าผมเป็นวันพันแมนนะ
เลเวล 2คุณนะมีคนอยู่ตรงบ่อลาวาคนหนึ่งใช่มันกำลังจะเดินมาผมซึ่งผมไม่เดินมาหาหรอกครับผมจะโดดมันไปหามันเอง แต่ใครไม่ชอบอาย
I need skin in the hole
ผมว่าเขาเริ่มไปตรงบันไดแล้วผมขอไปแจมด้วย
like
เฟดดี้ เฟดดี้คุณเฟดดี้ครับคุณเฟดดี้ครับคุณขอลายเซ็นหน่อยโอ้โอ้
เดี๋ยว
คือเมื่อไหร่ผมจะได้พัฒนาตนเองเนี่ย
อุ้ย
ฮะ
ใครฆ่ากูใครฆ่ากูใครฆ่ากู
คิริโตะโอ้ยคิริโตะตีผมเหรอโอ้โห เฟดดี้ตีคิริโตะ คุณเห็น skin ผมไหมเนี่ย
เอ้ยฆ่าไอ้ไดมอนด์ฆ่าไอ้ไดมอนด์
skin คนหาย bug ยัง
ยัง
แต่ปปีแต่
ผมเห็นไอ้ไดมอนด์ยัง ฆ่าอุ้ยไอ้ไดมอนด์สัตว์
ผมต้องใช้สัญญาผมจะไปตรงกวนนะฮะคนที่อยู่ตรงกวนคือผมฮะ
เฮ้ยคุณฮะช่วย เรามาลุมตีไดมอนด์กันไหมฮะ
ใช่ต้องรอมันเข้ามุมก่อนรอมันเข้ามุมนี่ไดมอนด์
มันอยู่ตรงจุดเกิดฮะมันรู้ฮะว่าเราจะลุมตีมัน
จะ ไม่ได้ขึ้นหรอกไม่ได้ขึ้นมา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 หรอกโอ้โหเดี๋ยวสองแล้ว
มาแดงกรัก เกม2 PRO
เกม2 PRO
เกม
พิมพ์ว่า IQ 2 U 2 PRO นั่นนะขอเพิ่มปั๊มเลเวลแป๊บปั๊มเลเวลแป๊บปั๊มเลเวลแป๊บ
เฮ้ยระวังฮะไอเลเวล5มาข้างหลังฮะ
โอ้ไม่ต้องกลัว ผมวิ่งหนีด้วยขวานเพชรไปที่จุดเกิดแล้วฮะ
ข้าพเจ้าได้เลเวล 2 แล้ว
ปลอดภัย 100%
เอ้ยลุมตีอุ้ย
ไอ้ไดมอนด์จะไปแล้วไอ้ไดมอนด์จะไปแล้วไอ้ไดมอนด์จะไปเฮ้ยไดมอนด์มาแล้ว
ลุมตีมันนะเทคโนอะเทคโนอะ
เทคโนกับโนเปียเทคโนกับโอ้โห ยอมแพ้
เฮ้ยไม่ตีทีเดียวตายอ่ะ
ผมขอขวานไม้เนี่ยแหละขวานไม้เลเวล2อ่ะผมเลเวล2อ่ะ ไม่ให้หรอกไอ้ลูกอมเมนทอส
กูเลเวล 1 ฮะผมเลเวล1ฮะ ขอฆ่าคุณนะได้ไหม
อึด ผมเลเวล3แล้วก็โดนตีเป็นเลเวล2อ่ะแปลกไหมล่ะ แปลกไหมล่ะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมแปลกนะ
ผมเลเวล3อะผมต้องเลเวล4 ให้ได้ฮะ
โอ้โหแปลกมากแปลกมากแปลกมากอ่ะเลเวล3ละเหมือนกันเลย
เอ้ยมีคนโปรแม่งบินอ่ะ
ผมเจอทางลงแบบปลอดภัยแล้ว คนอยู่ตรงไหนอ้าวโอ้ยล่องหน ไอ้ล่องหนนี่มันเก่งกว่า diamond อีกเยอะใช่ฮะคุณคิดว่าระหว่างล่องหนกับ diamond ไหนเก่งกว่า
เย้เลเวล4 แล้วเลเวล4แล้ว
คุณคิดว่าระหว่างล่องหนกับ diamond ไหนเก่งกว่า
ไม่รู้ฮะ
พรุ่งนี้ใช่พรุ่งนี้ค่อยเจอกันผมตาย
ผมเลเวล 4แล้วตายเหลือเลเวล3แล้วก็ไปฆ่ามัน
เฮ้ย diamond อยู่ตรงมันไหน หยิบไปก็
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่าอุ้ยมันเริ่มตื้อหนึ่งแล้วใช่ไหม
จะโอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยนั่นมันซูเปอร์แมนเอ้ยไม่ใช่วันพันแมน
ปัญหาสกีวันพันแมนนะฮะ
ซูเปอร์แมนนะมัน ผมตีมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นผมตีมัน
อุ้ยไอเดมอนตี ผมแม่งไอคนที่มันอยู่ตรงจุดเกิดอะมันลุมตีผม
อึด เอื้อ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 
วันมา
เอื้อ เอื้อ เฮ้ยเบื่อจริง
มาโชว์สัจโซโซ
ๆโซ
นาเลโซ
โอ้โห
เยกิคิบะตะ
ล่องหนนะฉันจะผมเคยฆ่าล่องหนได้ครั้งหนึ่งอะรู้สึกภูมิใจมากอะภูมิใจกว่าฆ่า diamond ด้วยมาด้วยดาบไม้อีก อึด สงครามไม้ช็อตยุงยังไม่จบเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน
เฮ้ยผมเลเวล4แล้วคุณเลเวลเท่าไหร่ละ
วันนี้โอ้ผมไม่ตีคุณผมไม่ตีคุณคุณรีบไปจุดเกิดเร็ว
ตายเลยเลเวล3เหมือนเดิมเลย
คุณนะอย่าพึ่งฮะอย่าพึ่งออกมา สัจจะ
เลเวล4แล้ว
สัจจะสัจจะของฮีโร่
โอ้ย เลเวล3เหมือนเดิมแล้วก็
อุ้ยเลเวล1ผมเลเวล 1เก่งไปละ
ค่ะแล้ว ผมเลเวล4แล้วอุ้ยมันใครแม่งตบ เลเวล3เหมือนเดิมแล้วโดนใครไม่รู้ตบฮะ
จะ จะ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 ฟิตไนท์แอฟฟิดดี้เหรอขอลายเซ็นหน่อย
ฆ่าแม่งฆ่าแม่งฆ่าแม่ง
คุณนะคุณอย่าตีผมสิคุณอย่าตีผมสิคุณอย่าตีผมสิ
โอ้ย เลเวล2เลย
ผมไม่มีวันยอมแพ้ถึงแม้จะสู้ด้วยดาบไม้ก็
เฮียเอ้ย
ขวานหินก็ตามคุณวิ่งไปเลย จัดการเฟดดี้ก่อนจัดการเฟดดี้ตรงบันไดเอ้ยคุณจะตี
อุ้ย ว่าเป็นเล่นพักสิบบดีแล้ว
โอ้ผมเลเวล2ขอไปฆ่าไอ้ไดมอนด์ก่อนละเอ้ยมันกินยาล่องหน
ข้าพเจ้าก็เลเวล 2 เหมือนกัน
ไอ้เมนทอสนี่นะไอ้เมนทอส
เอ้ย อุ้ยไอ้เฟดดี้สัตว์เฟดดี้
ไอ้เมนทอสตายแล้ว ไอ้เมนทอสตายนะไอ้เมนทอสตายแล้วเมนทอส ลูกอมเมนทอสตายไป
ทำไมไอ้คนจุกเกิดมันลุมตีผมอย่างเดียวนะมันไม่ลุมตีไอเดมอนเลย
เขาเห็นว่าคุณเป็นคนดังอะเขาเลยโจมตีคุณนะ
เฮ้ย ทำไง
นี่ผมแอบอยู่ตรง
ต้องอย่างนี้ก่อน
ลูกอมเมนทอสน่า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 เป็นไงเลเวลรถใช่ไหมล่ะขอดูเถอะ ไม่น่าว่าร้ายคนอื่นนะ ทำไมผมต้องว่าร้ายคนอื่นด้วยเนี่ย โอ้โห ไม่น่าว่าร้ายคนอื่นเลย การว่าร้ายคนอื่นเป็นสิ่งไม่ดีท่านผู้ชมจะโปรดจำเอาไว้ นะฮะ แบตผมก็ใกล้จะไม่ไหวแล้วแหละ ไอ้สีแดงๆนี่พลังก็ลดโคตรเร็วเลย แล้วผมจะไปเข้าเกมรถแข่งทำไม ผมต้องการจะเข้า
เดี๋ยวผมจะ
Minecraft กะให้ผมปิดคลิปใช่ไหม
เดี๋ยวเข้าทำกับ ดัง
ผมไม่ปิดคลิปรอผมขอสู้เป็นจนถึงที่สุด เพราะผมคือฮุยาเดอะแอ็ก ผมไม่เคยคิดจะยอมแพ้แม้แต่ครั้งเดียว ใช่ ปล่อยมันไป อย่างที่เป็นไม่ต้องใช้มาช็อตยุงอีกต่อไป เพลงอะไรเนี่ย จะเอาหูแหลกตอนค้างเลยฮะเฮ้ยขอบคุณ
เข้ามาคน
โอ้ยขอบคุณไม่ขอบละ
จะเป็นคน
อุตส่าห์ขอบคุณมาตีรัว
มันก็ได้
เข้ามุมแล้ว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 โอ้โห
อะไรมาให้ได้นะ
ไม้ช็อตยุงในตำนาน ไม้ช็อตยุงในตำนาน
คุณจะเห็นคนดังนะฮะ จะเห็นคนหนึ่งที่ชอบรีวิวมอสนะฮะ
ไม้ช็อตยุงในตำนาน ฟิลลี่คง
ใช่ครับ
โอ้โหไม้ช็อตยุง ผมเบื่อไหมผมตั้งแต่ผมเล่น มินิเกมนี้ผมไม่อยากเล่นผมไม่อยากใช้ไม้ช็อตยุงเลย
โจและสวัสดีครับผม โจ และสวัสดีครับพบกับมา
เฮ้ยไอ้ไดมอนด์กลายเป็นไอ้หนังแล้วไอ้ไดมอนด์กลายเป็นไอ้หนังแล้วโอ้ฆ่าไอ้หนังได้
ผมกับ พี่ฟิวกัน
โอ้ยฟิลลี่คงอย่าผมขออุตส่าห์
เฮ้ยพี่ฟิวให้ทุกแก่ท่านทุกเนื้อถึงตัว
อย่าลืมกดไลค์ subscribe อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณที่รับชมครับ
เอ้า อุ้ยอุ้ย
อะไร
เฮ้ยตีผมหลบ
ติ้งเด้งอีกโอ้ยไม่ไหว
ลาวา ตายทำแล้ว
ขอคลิปก่อนจ้า ปิดคลิปแป๊บปิดคลิปแป๊บ
จะอุ้ยบักบินได้บักบินได้โอ้โหโคตรดีเลยแล้วก็โอ้
ไม่ใช่บักบินได้ฮะเขาเรียกว่าจะออกเขาเรียกว่าตายกลางฟ้า บักนั้นอะ ไม้ช็อตยุงมัน เดี๋ยวไม่ใช่เพลงนี้เว้ยไม่ใช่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  กำลังรอสักครู่กำลังตามหาเพลงที่ใช่
คุณก็ตัดต่อดีฮะ
และเพลงที่ชอบยิ่งตัดต่อเยอะเท่าไหร่เสียงมันก็มาเร็วกว่าตัวคลิปมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นผมจะไม่ตัดต่อผมเห็นละ
มันก็ยิ่งอัพโหลดนานนะฮะ
อัพโหลดนานแล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะมันก็ไม่เป็นไรนี่
เดี๋ยวก็ไม่อัดเดอะเดท
เพื่อคุณภาพของคนดูนะ มีอะไรจะพูดกับท่านผู้ชมอีกไหมฮะ
สำหรับวันนี้พี่ฟิวลึกคงจบการนำเสนอวันนี้สวัสดีครับ
ไม่ใช่พี่ฟิ